<laughs> เขาก็สิเฮ็ดใหม่ แผลกำลังหายครับ แผลกำลังสมานกัน ครับ สวัสดีครับ สำหรับมื้อนี้อยู่กับช่องโพธิ์ศิริฟาร์มคือเก่าคือเดิมครับ ก่อนอื่นเลยก็ขอฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามนะครับเนาะ เพื่อเป็นกำลังแรงใจในการเฮ็ดคลิปครับ มื้อนี้ผมก็สิมา มาฝึก มาเฮ็ดคลิปฝึกงัวน้อยครับ ฝึกให้เพิ่นเชื่องเนาะครับเนาะ ก่อนอื่นเลยก็ขอแนะนำงัวก่อนนะครับเนาะ งัวน้อยตัวนี้อายุสามเดือนครับ สามเดือนครึ่ง เป็นลูกสาว ซี วาย ครับ เกิดจากแม่ แม่ลูกผสมครับ เป็นวัวเอฟครับ ฝึก กะมื้อนี้กะสิมาฝึกให้พี่น้องแล้วก็ เอฟ ซี ได้เบิ่งวิธีการฝึกของผมครับ กะผมก็ศึกษามาจาก YouTube เนี่ยจากกูรูอาจารย์หลายๆท่านครับ ครับ เราก็ฝึกให้เพิ่นเชื่องๆครับ ฝึกให้เพิ่นตั้ง ตั้งคอก่อนครับ ครับ ตั้ง ตั้งนิ่งๆแนวนี้เลยครับ ก็บ่ได้ฝึกเบิดมื้อดอกครับ บ่ได้ฝึกทุกมื้อแหมครับ ฝึกอาทิตย์ละเทื่อสองเทื่อไป พอได้เล่น พอได้อยู่กับงัวครับ ครับ เป้าหมายของฟาร์มก็คืออยาก อยากพัฒนางัว งัวเอฟครับ ไปหางัวเลือดร้อย มันสิใช้เวลาแหน่จักหน่อย แต่ว่าเราได้บีดได้ ได้บีดแล้วก็ได้พัฒนาเองครับ อยากสิเฮ็ดงัวเข้าไปในสนามประกวดสักเทื่อหนึ่งครับ มือใหม่ครับ ยืนเชื่องๆนะลูกนะ ขานี่จั่งไว้ทีหลังเลยครับ ขา ก่อนอื่นเลยเราเอาฝึกสมาธิเพิ่นก่อนครับ สักสิบถึงสิบห้านาทีก่อนครับ แรกๆ ผมบ่ได้ไปเรียนมาดอกครับ กับศึกษาเอาครับ อ่า ผู้ลางคนถามว่าไม้ที่ผมถือนี่เป็นไม้อิหยัง เขาเอิ้นว่าไม้ ไม้โซ่สติ๊กครับ ก็คือเราเอาไว้จัดท่า ถามว่าเอาไม้ธรรมดาบ่ได้บ่ ก็ได้คือกันครับ อันนี้ผมอยาก อยากมีผมก็เลยซื้อมา แต่ก่อนผมก็ใช้ไม้ไผ่ล่ะครับ ใช้ไม้ไผ่เอา เชิดไว้ลูกเชิดไว้ อยู่หลัง หลังคอกแม่ นี่ครับ คอกแม่เพิ่นนี่ อยู่หลังคอก เชิดไว้ลูก มีแฮงเพิ่นครับ อยู่กับเพิ่นตลอดครับ มัก <laughs> มักมาทางนี้ล่ะครับ นี่แหละครับก็เป็นงัวที่บีดออกมาตัวแรกครับ ตัวแรกของฟาร์มเลยก็ว่าได้ครับ นอกนั้นก็มีแต่ท้องเบิด ก็มิถุนานี่ก็สิไล่ออกครับ ใส่แยกเพศเบิดทุกตัว ก็มาลุ้นกันคือเก่าล่ะครับ มีทั้ง เอ่อ พ่อนอกแล้วก็พ่อนำเข้าครับ หนูเป็นลูกสาวพ่อ ซี วาย น้ำเชื้อก็ น้ำเชื้อพ่อ ซี วาย ก็บ่ทันได้รีดอยู่เด้อครับ สีกำลังแดง เชิดไว้ เชิดไว้ เคลียร์ไปเรื่อยๆครับ บ่ บ่ได้เฮ็ดแรงครับ เฮ็ดค่อยค่อย ค่อยค่อยถูไป นิ่งๆลูก นิ่งๆ เชิดไว้ เชิดไว้ เชิดไว้สูงๆ บาดใหญ่แล้วจั่งบ่ได้ฝึกยาก นิ่งไว้ นิ่งไว้ <laughs> เพื่อได้ไปสนามประกวดดอกครับ อีกอยู่บ่ มา ยับมา พอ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 โอเค โอ้ย เพิ่นมักครับ โอ้เมื่อยล่ะ พอล่ะ พอยัง เอาอีกอยู่บ่ ยับมา ย่างมาแม่ล่ะ มาเร็ว มา มานี่ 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 มานี่เร็วหนูมาหนูมา มาโชว์ความสวยหน่อยเร็ว มาเร็ว มาเร็ว มานี่ มานี่เลยมา มานี่ เอานิ่งๆ พอหอมปากหอมคอนะครับ แอนหน่อยลูก <laughs> โอ้ย ครับเขาไปแต่เฮ็ดมาเรียบร้อย แผลกำลังหายครับ แผลกำลังสมานกัน ยาวบ่ครับ พวกพี่ๆหรือพวกเซียนๆก็เบิ่งให้เลยครับว่างัวตัวนี้ ลักษณะเด่นเพิ่นหม้องใดครับ ผมก็ยังบ่ค่อยเก่งปานใดครับ แต่ว่าผมก็ว่ามันงามอยู่ แต่ผมก็อยากรู้ว่าเพิ่นเด่นเพิ่นด้อยหม้องใด อยากสิได้ไปปรับไปแก้เพิ่นอีกเทื่อนะครับ สิได้หาพ่อที่ว่า แก้จุดด้อยเพิ่น มาใส่ครับ ก็ แสดงความคิดเห็นได้ครับ ติชมได้ครับ วัวตัวนี้ ก็อยู่นำเราเชื่องๆแบบนี้แหละครับ ฝึกไว้ตั้งแต่น้อยๆ เพิ่นก็จั่งสิ พอครบเดือนครบปีเพิ่นก็สิเชื่องไปเองครับ เกิดอยู่ที่การฝึกครับ งัวเชื่องบ่เชื่องนี่ เราก็เลี้ยงก็จริงอยู่ครับ แต่ว่าเราก็ต้องฝึก ฝึกสมาธิเพิ่น บ่แม่นว่าฮอดมื้อฮอดปีฮอดเดือนสิเอาไปประกวดจั่งซี้มันก็ มันก็ต้องฝึกครับ ถ้าบ่ฝึกมันก็สิบ่มีระเบียบวินัยคือจั่งคนนี่ล่ะครับ ผมว่า ผมก็เลยเล่นกับเพิ่นถูไปซุมื้อครับ เพื่อสิให้เพิ่นเชื่อง แฮ่งเชื่องแฮ่งยืนนิ่งแฮ่ง แฮ่งดีครับ กอดได้หอมได้ทุกตัว เล่นนำเพิ่นทุกตัวครับ บ่ว่างัวน้อยงัวใหญ่ ถูไปโลดครับ <laughs> เอ้า ผมก็บ่มีหยังหลายครับมื้อนี้ มาเล่นกับงัว มาฝึกงัวให้พี่น้องให้ เอฟ ซี ได้เบิ่งกันครับ นี่ก็คือหลังคอกไว้ท่าปล่อยเพิ่นเล่นนำหมู่นี่ล่ะครับ ไปแล้ว เพิ่นสิได้เวลากินนมแล้ว ก็สิเข้าคอกไปกินนมครับ สำหรับมื้อนี้โพธิ์ศิริฟาร์มก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อสิบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆเนาะครับเนาะ มื้อนี้ผมกับน้องสายทอง โชว์ดากกล้องอีก สวัสดีครับ เจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบาย บ๊ายบายหน่อยเร็ว